วันนี้จะพาทุกคนไปรับชมภาพบรรยากาศมหิดลวิชาการเปิดบ้านมหิดลประจำปี 2568 หรือ MahidolOpenhouse นั่นเอง ซึ่งปีนี้มาในธีม Real World Impact เริ่มต้นที่มหิดล ในปีนี้มีกิจกรรม Mahidol Festival ที่ลานกันภัยศูนย์การเรียนรู้มหิดล โดยรอบบริเวณงานจะมีบูธกิจกรรมเวิร์กช็อปจากชมรมภายในมหาวิทยาลัยให้น้องๆได้เข้าร่วมกิจกรรมและได้รู้จักมหาวิทยาลัยมหิดลมากยิ่งขึ้น เรามารับชมภาพบรรยากาศช่วงเช้ากันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง โดยตลอดทั้งวันจะคอยมีกิจกรรมตอบคำถามให้น้องๆได้เข้ามาร่วมเล่นเกมสุด exclusive และรับรางวัลสุดพิเศษ โดยพิธีเปิดในช่วงเช้าได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรพิมพนิชคอนดีมากล่าวเปิดงานและต้อนรับน้องๆนักเรียนทุกคน กิจกรรมถัดมาเป็นการแสดงสุดพิเศษจาก MU Choir มาร้องเพลงเพราะๆให้กับน้องๆนักเรียนทุกคน ถัดมาคือการแสดงจากชมรมยูโดยิวยิสูมาทำการแสดงวิธีการเล่นยิวยิสูและยูโดให้น้องๆได้ดูกันว่ายิวยิสูและยูโดนั้นแตกต่างกันยังไง ถัดมากิจกรรมสุดยิ่งใหญ่การแสดงจากชมรมชาวใต้จะมีพี่ๆนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลมาทำการแสดงร่ายรำให้น้องๆได้ดูชมกันสวยๆแบบนี้เลย นี่ชมหน้าของพี่ๆนางรำทุกคนจ้าและนี่คือชมรมชาวใต้มีบูธกิจกรรมวาดภาพระบายสีให้น้องๆได้เข้าร่วมด้วยนะ กิจกรรมสุดท้ายในช่วงเช้ากิจกรรม cover dance และ random dance จากชมรม MUIC Dance Club มาชมภาพบรรยากาศกัน มาถึงกิจกรรมช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมเวทีเสวนาจากชมรมสตาร์ทอัพมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสตาร์ทอัพให้กับน้องๆ กิจกรรมต่อมาคือเวทีเสวนาได้รับเกียรติจากอาจารย์งามสุขรัตนเสถียรและพี่ศิษย์เก่ามาให้ความรู้และเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งเป็นข้อมูลสุด exclusive มากๆไม่เคยมีใครรู้มาก่อนแน่นอนและมีกิจกรรมให้น้องๆได้ร่วมตอบคำถามด้วยนะ ถัดมาเรามาฟังเพลงดนตรีเพราะๆชิลๆจากวงดนตรีอากิดัสกัสกาบรรยากาศภายในงานตลบอบอวลไปด้วยความสนุกสนานและเสียงดนตรีเพราะๆไปชมบรรยากาศกันดีกว่า มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของวันแล้ว กิจกรรมสันทนาการกลางที่ได้มามอบความสุขและความสนุกสนานให้กับน้องๆนักเรียนทุกคน เป็นกิจกรรมที่ได้เห็นน้องๆนักเรียนและพี่ๆนักศึกษาร่วมเต้นกันอย่างสนุกสนานดูน่ารักกันสุดๆไปเลย เรามารับชมภาพบรรยากาศกันดีกว่าว่าจะสนุกและมันแค่ไหน จบลงกันไปแล้วกับภาพบรรยากาศที่ได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนาน ยินดีต้อนรับน้องๆนักเรียนทุกคนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่กับ MahidolOpenhouse ในปีหน้า บ๊ายบาย